มาดูสูตรหมักแพะสมุนไพรเอาไว้ทอด เอาไว้ย่างนะครับ นี่ใบมะกรูดแบบสดๆครึ่งกิโล ใช้แพะประมาณสิบกิโล เพื่อจะเอาไว้ทอดเอาไว้ย่างนะครับ ก็นี่ก็มีข่าแก่ นี่ข่าแก่หั่น แล้วก็พริกไทยพริกไทยดำเม็ดนะครับ ยี่สิบซอง แล้วก็มีตะไคร้ ตะไคร้แก่จัด แล้วก็กระเทียมไทยนะครับ เป็นตะเทียม มีกลิ่นแรงหน่อยนะฮะต้องเน้น เน้นแบบกระเทียม แก่ๆ แล้วก็มีกลิ่นหน่อยนะแล้วก็มี เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกระชายนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเกลือ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะทำการบด ใช้เครื่องบด เตรียมเครื่องบดไว้ละ เราจะปั่นบดเพื่อจะหมักไว้ข้ามคืน ใส่ตู้ไว้ ให้เข้าเครื่องเลย แล้วเราก็จะนำมาย่างนะครับนำมาย่าง นำมาย่างกัน นี่ก็สูตรหมักสมุนไพร เราจะได้รับประทานแบบสมุนไพร ไทยของเราสดๆเลยนะครับ
อันนี้เขาเอาแก่ออกเอา